โหลโหลทโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Ride ทู นะฮะโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นรถที่น้องขอกันมานะนั่นก็คือ แป๊บเข้าแป๊บเข้าแป๊บ สนามแรกไปเลย นี่ก็คือคันนี้ครับผม อ่านี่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  Kawasaki kr นะครับ หนึ่ง เอส สองห้าศูนย์ นะครับโอ้โห เป็นรถที่สุดยอดมาก ไว้แล้วก็ซื้อเลยแต่ว่าเราชอบสีแดงมากกว่าเนี่ยหรือจะสีเขียวดีวะ สีเขียวก็ได้นะแต่เขียวเอาขอลายนี้แล้วกัน เยี่ยมยอด นี่ นี่คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่รถคันนี้นี่ถือว่า ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ นะ <laughs> แต่ถ้าเทียบกับสมัยนี้แล้วก็คนละเรื่องกันเลยนะ โอเคอัพได้ถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน อัพได้ถึงสองร้อยห้าสิบครับผม แต่งเครื่องยนต์เลยฮะ สองร้อยห้าสิบดูถ้าจะแต่งอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก เราแต่งเครื่องให้แรงก็พอนะฮะ ไอ้ยะ มา ตอนนี้สองร้อยยี่สิบแล้วอะจะแต่งอะไรได้อีกวะเนี่ย ก็ เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์รถแข่งครับ จริงๆเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนก็ไม่ต่างกันนะแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วเราจะสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะสามารถปรับ ปรับเรโชเกียร์ได้ครับ อ่ะเปลี่ยนโซ่ เอ้ยลืมลืมอันนี้อ๋อ เปลี่ยนไปหมดแล้ว โช้คครับผมต่อไปโช้ค อ่าฮะ เปลี่ยนโช้คครับ จานเบรกครับ ก็ อันนี้ มันจะเกินสองร้อยห้าสิบป่ะวะ ไม่น่าจะเกินหรอกนะผมว่าแต่งไม่ครบไปเลยครับ สายน้ำมัน ไป เอากระจกออกดีกว่า กระจกไม่ต้องใส่หรอก แล้วก็ป้ายทะเบียนก็เอาออกไปซะครับ อืม แล้วก็ยาง ยางรถแข่งอยู่แล้ว นี่ สองร้อยสามสิบแปดแล้วแม็กเปลี่ยนได้ไหม เอออันนี้ก็สวยดีนะ โอเคครับสองร้อยสี่สิบ ถือว่าแต่งได้ยอดเยี่ยม เกือบสุดเหมือนกันนะ ไปครับลุยฮะสนามแรกดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ kr นี่ kr ผลิตเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ หมายถึงว่า kr รุ่นนี้นะ หนึ่ง เอส สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบแล้วกัน <laughs> จะพูดจะพูดว่าสองร้อยห้าสิบก็ไม่พูดพูดสองร้อยห้าสิบ <laughs> เออ ขำตัวเองว่ะ นี่ฟังเสียงซะก่อน โอ้โห สุดยอดอะ ไปครับ ไปครับ นี่ ฟังเสียงซะก่อน สุดยอด มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ รถอะจริงๆมันก็มีเกจ์น้ำมันบอกหมดแหละ แค่ว่าในสนามมันไม่มี จริงๆแล้วอะ รถมันจะมีรถ อาร์ เอ็น เอ็น เอส อาร์ นี่แหละ นะ มันไม่มีจริงๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นต้องไป คือจะให้ไปหาดูของจริงก็ดูท่าจะยากนะครับ ให้ไปดูตามเว็บไซต์หรือว่าตามอะไรก็ได้นะครับ มันไม่มีจริงๆ เกจบอกน้ำมันอะนะ มันมีแค่วัดรอบกับไอ้ความเร็วนะครับ แล้วก็ท็อปเกียร์กับเกียร์ว่าง แค่นั้นแหละ เขาถึงได้แบ่งน้ำมันเป็นสองถังนะครับ คือถังใหญ่กับถังเล็กนะฮะ โอ้โห เบียดกันแล้ว เบียดกันแล้ว เอื้อชน โอ้โห โอ้โห แรงจัดชัดจริงนะฮะ นี่ ยก ยก ยกอย่างเดียว โอ้ย สุดยอด ฟังเสียงดิ คือผมชอบเสียงสองจังหวะนะ มันเจ๋งดี แต่จริงๆไม่รู้ว่าคันนี้สองจังหวะหรือเปล่า สองจังหวะหรือสี่จังหวะก็ไม่รู้นะคันนี้ แต่ว่าท่อสมัยก่อนนะมันจะมีแต่อย่างนี้เลยครับ ถึง ถึงแม้จะเป็นสี่จังหวะนะ แต่ท่อก็จะเป็นเสียงแป๊ดๆแบบนี้แหละ โอ้ย เข้าโค้งแรงไปหน่อยครับ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห เอียง เอียง เอียงครับ เอียงครับ โอ้โห <laughs> มันจะแรงไปไหน บิดสุดก็ไม่ได้ครับ ล้อ ล้อยกนะฮะ ไปครับ ไปครับ นี่ สุดยอดเลยว่ะรถคันนี้ นี่มาดูมุมมองแบบมองทั้งคันบ้างครับ เจ๋งดีนะผมว่า นี่โค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง อึ๊บ อึ๊บ นี่ โอ้โห ชน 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 แหม เสียงมัน ผมนึกถึงสมัยตอนที่ผมขับโนวาครับ เสียงแบบนี้เลยฮะ เสียงสองจังหวะมันเป็นอะไรที่แบบ คือฟังแล้วมัน มันเร้าใจดีครับ เสียงสองจังหวะเนี่ย ไปครับ ไปครับ โอ้โห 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 เข้าโค้งแรงเกิน <laughs> เกือบหลุดโค้ง เกือบหลุดโค้งเลยเมื่อกี้ ไป ตืดตืด นี่ แฟบ แวบ ไอ้ยา นี่ หมอบครับหมอบ จริงๆมันน่าจะหมอบให้ออโต้เนาะ นี่ต้องกดหมอบเองมันกดไม่ถนัดนะครับ ต้องไปตั้งปุ่มใหม่ละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชนขอบเลยเมื่อกี้ ผมชอบตอนเอียงเข้าโค้งนี่แหละ มันได้ฟีลลิ่งมากเลย โอ้โห ยิ่งยิ่งโค้งกว้างๆอย่างเงี้ยชอบมากเลยครับ เอียงแบบยาวๆเลยนะฮะ ถึงเส้นชัยแล้วจ้า อันนะ ขนาดยกมือมันยังเอียงได้อะสุดยอด โอ้เจ๋งครับเจ๋ง มันพีซเวทนานเกินไปไหม ไหนดูรีเพลย์กันนะครับผม ดูตั้งแต่ออกตัวเลย ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะออกตัวยังไงนะ ผมก็เร่งสุดแล้วก็ออกตัวธรรมดาครับ นี่ ไปครับ มาถึงก็แซงเขาหมดอะ รถแรงกว่าไง แล้วก็ขับแบบ โคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> อันนี้เลย นี่เขาขับตามลายเรานี่เบียด ทั้งเบียดทั้งแทรกครับ ไปฮะ นี่ นี่ คือลองไปดูพวก MotoGP ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะครับ มันจะมีแต่รถแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย มันจะมีแนวๆนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วดู ดูการแข่งมันจะ คือมัน มันได้ฟีลกว่า กว่าสมัยนี้ว่ะ นะ ผมว่านะ มันจะมีรถเสียงแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับ นี่ นี่ครับ อื้อหือ ตีคู่กันมาแล้ว สุดยอด แล้วก็โดนเขาแซง อ่ะ แล้วก็ไปเบียดเขาเนี่ย ยกล้อโชว์ <laughs> ยกล้อโชว์ครับ ยกล้อโชว์ นี่ จะยกไปไหนนะ เอ้า <laughs> เฮ้ย เขา เขา เขามาชนเรานะเมื่อกี้ อ่ะ กด กดเริ่มใหม่เฉยเลย อืม เอา กดผิดนะเมื่อกี้ อ่ะ ไปสนามต่อไปกันเลยครับ อันดับเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สนามต่อไป อ่ะ สนามไหนดี ก็สนามสองนี่แหละมา kr ครับ kr kr รุ่นใหญ่นะ ไม่ใช่ kr หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ อันนี้ kr สองห้าศูนย์ ไง โคตรแรงเลยจะบอกให้ ลุยเลยครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มากมาย ไปครับ อ้าวเขาออกตัวกันแล้วเราเพิ่งจะเบิ้ลเครื่อง ยกล้อโชว์เลยนี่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  ยกยาวๆเลยนี่อือนี่ เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง โอ้ยสนามนี้เราเคยแข่งไปแล้วนี่ว่าที่เรามาชนไอ้เสาเสาตรงนั้นนะ <laughs> เอ้ยโอ้โหแรง นี่ครับสุดยอด มา แสงเว้ยแสงเว้ยเฮ้ยมี Honda มาด้วย Honda อะไรวะเนี่ย มาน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 โอ้ยสุดยอด นี่นี่นี่ โอ้ยมันมาก โอ้สุดยอดครับ ชอบมากเลย อืมอีตอนเอียงเนี่ยมันมันมากเลยนะ ไปครับไปครับ สุดยอดเลยว่ะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นนะครับโหลดมาเล่นเลยนะครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับตัวเกมและถ้าเป็น รวม ดี แอล ซี Pack ด้วยมันจะลด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะฮะ เหลือ เก้าร้อยสามสิบ กว่าบาทนี่แหละ โหลดมาเล่นเลยครับ สนุกครับผม ส่วน Forza นี่รอกันก่อนนะฮะ Forza รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสนุกนะครับ เนื่องจากมันเป็น simulator สุดๆเลยนะฮะจอยธรรมดาเล่นยากมากนะครับ เลี้ยวเลี้ยวทีนี่แหกโค้งนะครับ Forza นี่ต้องรอกันหน่อยนะฮะ นี่ ยกล้อยกล้อยาวเลยนี่สุดยอด ไปครับไปครับโอ้โหเราเลี้ยวโค้งเยอะเกินไปฮะ โอ้โหมันมากเลยบอก บอกคือจะบอกว่าไงดีมัน มันได้ฟีลลิ่งมากครับ เดี๋ยวจะลองเล่นออนไลน์ดูนะเน็ตก็กากด้วยดิ แต่เมื่อเมื่อเมื่อคืนลองเล่นดูนะครับมันก็ มันจะต้อง คือมันไม่ค่อยมีใครเล่นไงเหมือนเกมมันยังใหม่อยู่อะ นี่ยกล้อโชว์ยกล้อโชว์ ยกล้อโชว์เลย ชวบ แวบ อืมหมอบครับหมอบ รอบสุดท้ายแล้วจ้า โอ้โหมันได้ฟีลลิ่งมากเลยครับ หามานานแล้วเกมแบบนี้จริงๆผมเห็นตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะแต่ผมไม่ ไม่ได้ซื้อไง พอดีเงินเดือนออก มีภาคสองมาพอดี ก็เลยจัดเลยครับ เออ เนี่ยวิววิวตรงนี้สวยดีอ่ะ นี่ครับตีโค้งครับผม อ๋อโค้งเกินโค้งเกิน โอ้โหตอนโค้งนี่มันมันมาก นี่โอ้ยเจ๋งว่ะ ชวบ เสียงนี่สุดยอดมากเลย โอ้ย โค้งเกินไปโค้งเกินไป อ้า กลัวแล้ว มันต้องมีสักครั้งที่ล้มมาเรายกล้อเล่นเกินไปนะ นี่ นี่แวบ สุดยอด แวบรอบสุดท้ายแล้วด้วยนะ หมอบ ยกล้อหลังเลย นี่โอ้โหเท่มาก ยกล้อหลังเข้าเส้นชัย สุดยอด อ่า เดี๋ยวเราไปสนามที่สามกันเลยครับ สนามที่สามดูเหมือนไม่ค่อยคุ้นนะ โอ้หนึ่งนาทีสามสิบแปดวิเหรอ เอางั้นเชียว อันนี้แข่งอะไรอะ อืมฮึฮึฮึ เฮ้ยฝนตกว่ะ สนามสี่ฝนตกครับ จัดเลยฮะเรายังไม่เคยแข่งถนนฝนตกสักที หรือแข่งไปแล้ววะ ยังนี่หว่ายังยัง ดุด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  ดุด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 มาครับมาครับฝนตกครับฝนตก เราปรับอะไรได้บ้างครับ เกียร์ปรับได้แต่ไม่ปรับนะครับปรับไม่เป็น <laughs> อันนี้เอ่อ damping per load นี่ผมไม่รู้นะมันคืออะไรเพราะฉะนั้นไม่ปรับ เข้ามาดูเล่นๆนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อระดับรถนะครับ ออกตัวอันดับแปดนะฮะ อ่าโอเคเบอร์อ่าออกตัวอันดับหนึ่งนะครับก็คือ ชาวอิตาลีนะครับขับรถ ที แซด อาร์ นะครับ สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะฮะ อ๋อซึ่ง พี พี รถเขานี่แรงไม่เท่าเรานะครับ มีที่จะแรงมากที่สุดก็คือ เค ที เอ็ม นะครับ อาร์ ซี เก้าสามศูนย์ นะครับของเลออนเอ่ออ่านไม่ออกนะครับของชาวเยอรมันนะครับ นี่ตัวนี้น่ากลัวเพราะว่ารถเขาแรงมาก แต่ก็อย่างว่าแหละขับหน้าฝนน่ะใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ย เดวิดออติก้า คนสเปนนะครับ ขับรถ อาร์ เอส สองห้าศูนย์ นะฮะ ทำไมมันขึ้นแถบสีแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันหมายความว่าไง ทีมเราหรือเปล่า แต่ว่ามีใครขับรถเหมือนเราวะ เอ <laughs> อ เราไม่ต้องสนใจครับ เราขับให้เข้าเส้นชัยก็พอ ไม่รู้ใช่ทีมเราป่ะนะ แต่ว่าเรามีทีมตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นแหละคือประเด็นนะ โอ้ยฝนตก ได้ feel ได้ feel มาก โอ้โหสุดยอด ไปครับไปครับไปครับ โอ้โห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  มันยังจะยกหน้าได้อีกอะ สุดยอดเลย โอ้โหเลี้ยวครับเลี้ยวครับ อย่าให้มันแรงเกินไปนะครับ โอ้โหโอ้โอ้ sorry เพื่อนไม่ได้ตั้งใจ นี่ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง แซงครับแซงแซง โอ้โหนี่เรา เราแทบจะหลุดถนนเลยนะเนี่ยแรงเกินไปครับ เบรกครับเบรกฮะเบรกฮะ โอ้โหเข้าโค้งผิดอีกแล้วเรา ไปยังไงก็ได้อยู่ จริงๆสนามนี้ผมเคยแข่งไปแล้วนะครับตอนที่มันยังไม่มีฝนตกนะฮะ เริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้น ชวบ เบรก เดี๋ยวแหกโค้ง อันนี้ผมปรับเป็น auto brake ไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่เป็น auto brake นี่ผมไม่รู้ว่าจะเบรกระยะไหนนะฮะ ถ้าเล่นแบบสมจริงเกินไปก็มันก็จะไม่เข้าเส้นชัยสักที <laughs> เออ มันจะล้มระเนระนาดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไปต่อครับ ไปต่อฮะ มีลายบอกด้วย ดีตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีลายบอกนี่ผมวิ่งไม่เป็นเลยนะ อ่า โอเค ไปครับ ไปครับ ชอบเสียงรถว่าเสียงรถที่แบบแรงโคตร แค่เสียงก็กินขาดนะฮะ ยอด ต้องกดหมอบเองว่ะ ต้องเปลี่ยนปุ่มหมอบนะครับ เพราะว่ามันต้องกดหมอบเอง มันไม่หมอบให้อัตโนมัตินะฮะ ชวบ โอเค จะได้ละ จะได้ที่หนึ่งแล้ว อีกแค่รอบเดียวเท่านั้น อย่าล้มก็พอนะฮะ แวบ ชวบ สำหรับใครที่โหลดมาเล่นแล้ว หรือว่าลงเกมแล้วนะครับ อยากจะเล่นกับผมก็บอกมาในอันนี้ได้นะครับ ในแฟนเพจได้นะครับ หรือจะใต้ใต้คลิปก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะครับผม ชวบ ใครอยากเล่นกับผมก็ไปซื้อมาเลยนะ รับรองว่ามันแน่ๆ แล้วเราจะมาแข่งรถสองจังหวะกันนะครับ ยอด อ่าฮะ อ่าฮะ ไปครับ ไปครับ แรงโคตรๆเลยครับ โอ้โห จะยกไปไหนเนี่ยล้อเนี่ย ไม่เคยยกหรือไงนะฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โคตรชอบเลย แวบ ยกล้อโชว์เลยเนี่ย ยก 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 อื้อหือ ยกไม่ไหวแล้ว เข้าเส้นชัยแบบล้มดีกว่ามา <laughs> เออ เอาฮา เอาฮา เย่ ที่หนึ่งแล้ว ฝนตกด้วยนะ ฝนตกก็สวยครับ ภาพสวยดี เอ้า เราเลยไม่ได้กดดูเลยว่าไอ้สีส้มๆนะมันคืออะไรนะฮะ ลองสนามอื่นบ้าง อ่า สนามนี้ไหม ไม่เอาดีกว่า พอละ เดี๋ยวผมพาไปดูรถดีกว่าครับ ว่ามันสวยขนาดไหน ตึ๊ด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 ไปครับ ไปดูรถกันครับว่าสวยขนาดไหนนะฮะ ก็มันปรับตรงนี้ได้หรือเปล่า ชักอินครับ automatic ฮะ ไป เออ มันต้องปรับเป็น automatic ไว้ครับ มันถึงจะหมอบเองนะฮะ ตอนนี้ auto drive อยู่นะครับ ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ สนามนี้จับเวลานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แข่งหรอก ผมจะให้มาดูอันนี้ ให้มาดูรถ นี่ ให้มาดูรถนะครับ กดอันนี้ยังไงวะ คีย์ก็เยอะจังเลย อ่า F โอเค ให้มาดูรถนี่ ซูมเข้าไป อ่า ซูมเข้าไปก็ได้ อ่า นี่ครับ ดูรถซะก่อนนี่ครับ ดูจานเบรกสวยมาก เจ๋งครับ เจ๋ง นี่ kr ขีดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ kr ไม่ใช่มวยนะ <laughs> เออ อันนี้เป็นรุ่นรถนะฮะ ใช้ยางอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกครับ ตัวมันเล็กจัด ไม่ใช่ขอบยางนะ มันเป็นขอบล้อแน่เลย นี่สุดยอด ชุดนักแข่งเราก็เจ๋งนะครับ ไปครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไป นี่ครับ ท่อคู่ด้วยเป็นไง เจ๋งมากครับ ท่อคู่ด้วยฮะ อ๋อ ใช่ย่อยเนี่ย ใช่ย่อยเนี่ย ท่อคู่ด้วยเป็นไง โอ้ สุดยอด โซ่ทองด้วยครับ นี่ โซ่ทองด้วยเห็นไหม ใส่ท่อคู่ด้วย อื้อหือ แนวมาก เกียร์โยงด้วยฮะ นี่ มันแจ่มแมวมากเลย ดูหน้าปัดกัน หน้าปัดซูมได้แค่นี้แหละ หน้าปัดถึง หมื่นสี่พัน รอบนะฮะ รู้สึกว่าคันนี้จะมี จะมีบอก มันเกณฑ์น้ำมันหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ย มันมองยากด้วย ไม่รู้ว่า อ๋อ มีรูปอย่างนี้มันน่าจะเป็นความร้อนมากกว่ามั้งนะครับ จริงๆรถ รถแบบนี้มันไม่มีเกณฑ์น้ำมันจริงๆนะฮะ คือมันจะมีแค่ท็อปเกียร์กับเกียร์ว่างบอกแค่นั้นแหละ ส่วนถังน้ำมันจะมีเป็น เป็นสองถังครับผมจำได้นะ ผมจำได้ เอ็น เอส อาร์ มันมีสองถังนะครับ มันจะมีถังสำรองเป็นถังเล็กๆ เวลาถังใหญ่หมดปุ๊บเราเปิดถังเล็กวิ่งต่อได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ นี่วิธีทำภาพให้สวยๆ เราต้องหามุมครับ หามุม แวบแวบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ อ่ะ ประมาณนี้ เราค่อยกดถ่ายรูปนะผม นี่ โอ้โห สุดยอด โอเคครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again อยากให้เล่นรถคันไหนก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม